สวัสดีค่
สวัสดีครับ
แล้วมึงจะ
ะ
ยืนอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ซีนุนิวซ้อนไหลกัน
มึงหลอกออกมาเดี๋ยวนี้
พี่ซีอยู่ไหนพี่ซี
ไม่มีค่ะ
ว้าว
มึงหลอกออกมาก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราสองคนจะไปไหนวันเนี้ย
นุซีนุนิวแล้วเนี่ย
วันนี้แหละครับ
ไปไหนต่อเอ่ย
สับกำลังสับอยู่เนี่ย
ไปไลฟ์ครับ
ไปไหน
อ้าว ช็อต
รีบตรงไหนรีบตรงไหนใจ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงใจเย็นก่อนทุกคน
ไม่รีบ
มาเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ไม่รีบ
เราแป๊บ
เข้าเรื่องเลยเนาะ
เอาเขาเรื่องเลยเอางานนิดนึงค่ะบอกรักวันวาเลนไทน์กับ
โอเค
นี่3 2 1อ่ะบอกรักกับ
ไป
อันนี้เลยแคมเปญมา
มิเนเร่
บอกรักให้โลกรู้ครับ
ใช่ครับ วันนี้ก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ทางมิเนเร่ได้เชิญหนูกับเฮียให้มาเป็นส่วนหนึ่งในการ
ครับ
Crush บอกรักให้โลกรู้กับแคมเปญ Crush on You ครับดีใจมากเลย
พี่ซีล่ะ
ใช่ครับผม ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันรักโลกนะครับเพราะว่าโลกมีใบเดียวนะครับผมโลกก็เป็นสิ่งที่สำคัญต่อเราก็อย่าลืมมา Crush บิดขวดนะครับผมแล้วก็เอาขยะเนี่ยไปรีไซเคิล
เออ บอกรักโลกแล้ววันนี้บอ
ใช่
บิดบอกรัก
กรักใครบ้างเนี่ย
วันนี้บอกรัก
อ่ะแต่ละคนเวลาบิดแล้วเราจะบอกรักใครคะ
เอออันนุนิวนุนิว
อ่ะพี่ นิวก่อนนิวก่อน
เวลาบิด
บิดแล้วบอกรักใคร
แล้วบอกรักใคร
บิด
มันเป็นโปรเจกต์ไงแบบบิดบอกรัก
ล่ะครับ อ๋อบิดบอกรัก เฮียบิด
เอ้ย
เอ้
เอาเอา
ย
บิเทียเลยเหรอ
บิดกล้าม
เออบิดเฮียไปเลย
งั้นบิดเฮียให้เป็นเกลียวเลยมา
จะบิด
โอ้
เออ
เฮ้ยทำได้หรอ
ได้รักมากๆเหรอฮะ
อะไรนะฮะ
ได้รักมากๆเหรอคะ
น่าจะเจ็บมาก
เอาแล้วเฮียราคาเฮียราคา
ครับผม
บิดปุ๊บแล้วจะบอกราคาอะไรยังไง
บิดบอกรักเหรอ ต้องบิดก่อนถึงจะบอกรักใช่ไหม
อ่ะลองบิดดูสิ
ใช่ ลองบิดให้ดูหน่อย
เออ
เออ
บิดทั้งตัวดีไหม
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
กล็อบ เออ
ยังไม่ได้ออกแรงเลย เนี่ยหนูเรียนมาเยอะนะ
เออเก่งอย่ามาเก่งนะ
เออ
เอาวันนี้รับงานคู่วาเลนไทน์เลยทีเดียว
ครับ
เป็นไงบ้าง
อ๋อใช่ครับ จริงๆก็ วันวาเลนไทน์ก็แค่วันวันหนึ่งครับ
ฮะ
เพราะว่า
หรอ
ก็อะไร
ทุกวันก็คือ
วาเลนไทน์
วาเลนไทน์อยู่แล้ว
หรือเปล่า
เออ
ไม่หนูจะบอกว่าวันแห่งวันความรักเนี่ยมันมีทุกวัน
เออ
วันวาเลนไทน์ก็เป็นวันสื่อความรักที่แบบว่าเป็นตัวแทนของวันสำคัญอย่างหนึ่งแต่ที่จริงวันความรักมีอยู่ทุกวันครับผม
เออ
แต่วันนี้ก็คืออยู่ด้วยกันทั้งวันเลยใช่ไหมคะ
อยู่ทั้งวันตั้งแต่เช้า
วันเลย
มันดีไหมคะดีไหมคะดีไหมคะ
หมดวัน
หนูเบื่อหน้าเฮียยังเนี่ย ถ้าเบื่อเดี๋ยวเฮียไปทำหน้าใหม่
โอ้ย
โอ้ยลงทุนสุดๆ
พูดไปนะพูดไปนะพูดไปนะ
ไม่ทำไม่ เราเจอหน้าใหม่จริงงง
เออ
อ่ะหนูเป็นไงลูก
เบื่อยังคะนุนิว
ถ้าเบื่อไม่อยู่มันโอ้โห2-3 ปีหรอก
โอ้ย
2-3 ปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างนุนิวกับการอยู่ข้างๆเฮีย
ก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
เออ
เออ
ก็เรียกว่ายังไงดีล่ะ รัก อ่ะวันวาเลนไทน์รักกันมากขึ้นเรื่อยๆครับ
อุ้ยปากหวาน
วันวาเลนไทน์ทั้งทีก็ได้นิดนึง
มีได้อะไรยังคะวันนี้
วันนี้ล่ะครับ
ดอกไม
ดอก
ดอก
้
ไม้
ไม้เฮีย
ได้อะไรบ้างยัง
นั่นสิได้อะไรบ้างเนี่ย
เออ ไม่มีครับ
เนี่ยก็รอซนๆให้ของ
โอ้ย
ปกติแต่ละปีเฮียจะมีเซอร์ไพรส์ไหมนุ
ปกติเฮียก็จะมีของ
เซอร์ไพรส์มาทุกรูปแบบแล้วฮะไม่มีเซอร์ไพรส์แล้วฮะ
ใช่ครับปกติเฮียมีเซอร์ไพรส์ตลอด
เออ
ไม่รู้วันนี้มีหรือเปล่าถ้าไม่มีก็
หรือปีนี้หนูจะเซอร์ไพรส์เฮียกลับ
เซอร์
นู่นเหรอหนูมีเซอร์ไพรส์จริงเหรอ
เออ
ให้คืนไง
ไม่มี
เอ้ย
หรือว่าของอยู่ใต้โต๊ะ
เออ
อย่าบอกนะ
อย่าบอกนะ
เฮ้ยอย่าบอกนะ
ผมเอา
อย่านะ
ผมจะเอามาซ่อนตอนไหน
ครับ ปีนี้ไม่มีเซอร์ไพรส์ถ้าบอกตอนนี้ก็ไม่เซอร์ไพรส์
เอ
อ ค่ำๆนะเราอ่ะ
ใช่ช่วงค่ำๆครับ
ปีนี้เราจะมีคอนเทนต์ให้เห็นกันให้ดูกันไหมสำหรับวาเลนไทน์สำหรับ
เดี๋ยวคืนนี้ก็มีไลฟ์กับทางบ้านฮะน่าจะวุ่นวายฮะทั้งยิ่งสองคนเลยครับผม
อ่า โอ้
อยากได้อะไรไหมอยากได้อะไรไหมปีนี้อันนี้อยากได้อะไรไหมครับลูก
อยากได้อะไร
ลองพูดดูลองพูดดูลูก
บ้านไงหนูอยากได้บ้าน
อยากได้เงินครับ
เออเอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่
หน้าสดนะ
เอาเท่าไหร่
อยากได้เงินเอาไปซื้อบ้าน
เออเท่าไหร่บอกเลขลูกบอกเลข
เรากินหลักนี่
บ้านเนี่ย
เลยบอกเลขเลย
อยากได้สักกี่หลัก
ได้นะพี่ให้บาทหนึ่ง
โอ้โห
ไปรู้เลยเหรอ
อยากได้สัก
ให้บัตรไปรู้เลยเหรอ
อะไรนะครับ
เฮียเขาให้บัตรไป
บาทเดี๋ยวมันจะให้บาท
เฮียบอกให้บาท
บาทเดียวครับ
อ๋อให้บัตร
อ๋อ
บาทเดียว
เออ
เท่าไหร่ก็ได้ครับ
ก็ได้หมดอ่ะเฮีย
เออ
เยอะๆเลย
ล่ะ นี่เพิ่งผ่านตรุษจีนมาด้วยนะเฮียนะรวบยอดไหมฮะ
เออ
จริงๆผมไม่ได้มีเชื้อจีนขนาดนั้นครับผม
อ๋อ
อ๋อรีบไม่มีเชื้อเลยรีบไม่มีรีบแท้ๆเลย
ไทยแท้เลย แท้เลยเออ
แต่ก็อยากมีเชื้อครับ
เออ
ก็สามารถให้กันได้ครับผมลองดูฮะ
ไปเวนั้นเลย ดี
เออแต่ปีนี้โปรเจกต์พวกเราก็เยอะมากเหมือนกันถูกปะ
เยอะฮะเยอะแล้วเป็นโปรเจกต์ที่หนักด้วยฮะอย่าง Zomvivor เราก็ต้องไปเรียนแบบ
มีอะไรมีอะไรบอกทำไม เออ
skill หลายอย่างครับผมแล้วการถ่ายทำแบบว่ายากด้วยฮะทางทีมงานก็พยายามทำให้เต็มที่ครับผมนักแสดงด้วย
อืม อืม เออคุณนิวล่ะลูก
ครับอ๋อใช่ครับปีนี้ก็จริงๆ plan ไว้มีเยอะมากๆเลยครับ
อืม
plan ไว้ตั้งแบบทั้งปีเลยมีโปรเจกต์ไล่ๆๆๆเรียงมาเรื่อยๆครับก็เดี๋ยวแต่ว่าโปรเจกต์หนึ่งก็เมื่อกี้
ใช่ใช่
Zomvivor ที่เฮียบอกครับแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็ที่ผมเปรยๆมาสักพักหนึ่งแล้วครับ special single ของผม
อ่า
อ่ากับพี่เผาคิมเหรอ
ใช่ ใช่ครับกับพี่พอลคิมก็อีกไม่นานครับไม่นานก็
อ่า วันนี้เลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่เร็วไป
อีกไม่นานหนูไม่มันจะวันนี้ไม่กับพรุ่งนี้เนี่ยแหละ
<laughs>
เออเออ
เออ
ไม่ใช่ยังไม่เร็วๆนี้แต่ว่าอีกไม่นาน
เร็วๆนี้ เอา
อ่า
อีก
อีกกี่
ถึงข้ามเดือนไหมลูก
เอ่ม
เอา
ประมาณ
ประมาณ
เออ
ประมาณ
ทำไมใช้เวลาทำนานเหมือนกันนะเพลงเนี้ย
โอ้โฮตั้งใจทำมากเลย
อืม
เออ
ไม่ว่าจะแบบทั้งตั้งแต่ร้องฝึกภาษาแล้วก็ไปร้องไปร่วมงานกับพี่โมคิมที่นู่นด้วยไปถ่าย MV ที่นู่นด้วยครับใช่
อ่า อ่า
เออ
แล้วก็เหมือนเราต้องแบบ คุยกันระหว่างทีมเรากับทีมเกาหลีครับใช่
เกาหลี
เออ
ก็ร่วมกันร่วมด้วยช่วยกันครับใช่ก็เลย มีการ plan แล้วก็มีการ plan โพรโมตครับว่าอยากจะเลือกช่วงเวลาที่แบบดีที่สุด
อ่าแต่เฮียก็มีนี่มีเพลงประกอบ
ใช่ครับตอนนี้ก็มีเพลงไปต่อครับผมใช่ของทางช่อง3ครับ
ละครใช่ไหมฮะ เออ
ไปต่อ
ผมก็เป็นเกียรติมากที่ได้ร้องนะครับผม
เออ
นะฮะผมแล้วก็เดี๋ยวซิงเกิลผมก็จะมีเหมือนกันตอนนี้
นี่
เหลือ 2เพลงแล้วครับผมมากำลังตัดสินใจอยู่ว่า
อืม
จะเอาเป็นเพลงไหนครับผมแล้วก็เร็วๆนี้ก็ไม่น่าจะ ไม่เอาไม่พูดดีกว่า
เอา
อ๋อเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
เดี๋ยว เวลาไม่อยากจำกัดเวลาไง
spoil
อ๋อเออเออเดี๋ยวมันกดดันเดี๋ยวมันไม่
เดี๋ยวทุกคนเอาละคาดหวังไง
เดี๋ยวกดดันเรา
ตรง
ใช่แต่ที่จริงก็อยากออกในช่วงที่เราพร้อมมากที่สุด
เดี๋ยวปล่อยไม่ตรง เอออะไรเพลงคู่กันล่ะฮะจะมีกลับมาทำด้วยกันเมื่อไหร่ฮะ
เออ
เพลงคู่
ล่าสุดปะ คู่เหรอครับ
เออ
เพลงคู่เหรอหนูหรือแต่งเพลงคู่
มีสี่ซีรีส์ก็ต้องเล่นด้วยกันอ่ะ
เออ
นั่น
ใช่
เรายังมีอีกหลายโปรเจกต์ที่เราต้องทำด้วยกันอีกเยอะ
ในเรื่องนั้น
เออ
ครับ
ใช่
เออ
เดี๋ยวเพลงคู่ก็จะมีสักวันหนึ่งครับ
เออ
ใช่
อย่าไปเป็น ความสามารถเยอะขึ้นแล้วอยากจะแบบไปควบคุมทั้งคู่เลยอ่ะไปควบคุมงานเพลงทำเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ผมอยากนะ
อ๋อนึกว่าหมายถึงว่าจะให้ไปจากตรงนี้ไปอยู่
อยู่ก่อนอยู่ก่อน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งหนูอยู่นี่ก่อน
ไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ไปครับยังอยู่ก่อนยังอยู่
เออยังไม่ไปเนาะ นะ
แป๊บเดียว
ทำงานเบื้องหลังบ้างอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนี้สู้ด้วยนะเดี๋ยวนี้ไม่ไปนะฮะให้ไปไหนไม่ไปเออ
เออเลิศ เลิศจะอยู่ตรงนี้
ไล่ไปไหนไม่ไป
เอออยู่ตรงนี้แหละ
จะอยู่ตรงนี้แหละ
เออจะมีไหมอยากไปทำอะไรเบื้องหลังให้มันแบบดูโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทำเพลงทำอะไรเอง
เออ ไม่เคยทำเลยเหมือนกัน
ก็จริงๆเรื่องเพลงอันนี้ก็ตอนนี้แบบ กำลังเรียกว่าสั่งสมประสบการณ์อยู่แล้วกัน
เออ
ในอนาคตผมอาจจะแต่งเพลงเองก็ได้
เออนี่แหละ
ใช่แล้วก็อยากเรียนดนตรีด้วย
เออ เอ้ย
จริงๆตอนนี้ผมแบบยังเล่นดนตรีไม่ได้นะอยากทำได้แบบแค่ร้องเพลงแต่ว่าถ้ามีเวลาตอนนี้แบบคิดไว้แล้วครับว่าอยากเรียนดนตรี
อยากเล่นอะไรเป็นอันดับแรก
ถ้าอยากเล่นอยากเล่นเอออยากเล่นอะไรเป็นอย่างแรกเปียโน
อยากเรียนเปียโน เปียโนครับอยากเรียนมากเลย
อยากเห็นนิวดีดกีตาร์เป็น acoustic song สักหน่อย
น้องเป็นเท่เลยอ่ะ
เท่เลย
เออเท่
เออ
ไอ้เฮียอยากเห็นหนูเป่าขลุ่ยอ่ะเป่าขลุ่ยตี
ๆแม
เป่าคุย
พิณ
ดีพิน
ตีกิบ
เอาชีวิตไปเลย
ไปเลย
เอาตกลงพิณ
ดนตรีไทย
ตกลงพิณหรือเอาขลุ่ย
ดนตรีไทยไง ขลุ่ยแล้วกันขลุ่ย
เอาเป่าคุย
หนูเป่าขลุ่ยผสมผสานแล้วเดี๋ยวเฮียเขาไปนี่หูเจิ้ง
หนูเรียนไหมสมัยเด็ก
กูเจิ้ง
เออ
ผสมผสานวัฒนธรรม
ไปทุกชาติเลย
อันนี้ก็น่าเล่นนะไวโอลินถ้าหนูเล่นอ่ะ
เออยังไงยังไง
หนูได้ทุกอย่างเลยเนาะ
เออ
ไวโอลิน
ยัง
เป็น
หนูไปตีกลองดีกว่า
นั่น
บอกหนูตีแล้วนี่ไง
เออ เออ
<laughs>
จะให้น้องเล่นให้ได้ จะไม่จบ
จะให้น้องเล่นให้ได้
โอเคไหม
อยาก อยากให้เข้าเส้นมันไปเอง
โอเคไหม
เออ
อ๋อ
เอา
โอเคหมดจบแล้วหมดแล้วนะ
ฝากอะไรนะ ฝากสองคนฝาก
ฝากผลงานฝากผลงานแล้วกันนะ
ผลงานค่ะปีนี้ทั้งปีเลยได้เห็นกันช่ำ
แล้ว
ครับผมเดี๋ยวเราก็จะมีคอนเสิร์ต DMD Land นะครับผมสามารถมาดูได้ผมมีไลฟ์ด้วยนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมเร็วๆนี้นะครับผมภายในเดือนนี้แหละวันที่ 21ป่ะ
21ครับที่ญี่ปุ่น
ใช่ครับผม21ที่ญี่ปุ่นนะครับก็ฝากด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีคอนเทนต์อีกละ spoil ได้ปะเนี่ย
ลองพูดดู
ๆเร็วๆนี้
เร็วๆนี้
เราก็จะมีคอนเทนต์ที่ญี่ปุ่นครับเดี๋ยวไปดูกันว่า
เออเออ
จะมีอะไรครับผมก็ฝากด้วยทุกคนเลยครับผมแล้วก็ฝาก Survivor ด้วยครับตอนนี้ก็ผ่านมา 50% แล้วครับผมเป็นกำลังใจให้ทีมงานเบื้องหลังแล้วก็นักแสดงด้วยเพราะว่าสุดจริงเรื่องนี้นะครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับผมแล้วก็ซิงเกิลผมก็เร็วๆนี้นะครับผม
นี่
อย่างที่บอกไม่อยากจำกัดเวลาตัวเองฮะพร้อมอะไรเดี๋ยวผมก็จะให้ทุก
ได้เห็นกัน
spoil แล้วก็ออกมาเรื่อยๆครับ ใช่
โอเค
อ่ะนุนิวละฮะนุนิว
ครับ ครับผมแล้วก็ฝากรอข้ามฟ้าเคียงเธอด้วยครับซีรีส์คู่ของผมกับเฮียครับก็เดี๋ยวจะตามมา
ครับ
อืม
หลังจากซีรีส์ Zomvivor แน่นอนครับแล้วก็ฝากเพลงของผมด้วยครับล่าสุดก็เพลงเอ๊ะ
เออ
อืม
ยังอยากให้เปิดฟังน้องเอ๊ะกันบ่อยๆอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะปล่อยมาสักแป๊บหนึ่งแล้วครับอยากให้เปิดฟังบ่อยๆแล้วก็ฝากรอ
อ่า เออ
Special Single ที่
ครับ
ผมได้ร้องกับพี่พอลคีมศิลปินชาวเกาหลีด้วยนะครับแล้วก็ฝากซิงเกิลหลังจากนั้นด้วยครับมีหลายเพลงเลย
ไม่นุนิวอย่างล่าสุดเพลงเอ๊ะมันโดนเอาออกจาก TikTok
เออจากช่องของ
เออถามอีกนะได้ไม่รู้ในฐานะที่เป็นนักร้องทั้งคู่อะไรเงี้ยมันตอนนี้มันมีเขาแบบ เขาเรียกอะไรเขาเอาถอดหลายเพลงออกอะไรอย่างเงี้ยมีผลกระทบไหมเพราะว่าหลายคนก็ใช้สื่อแบบในแอปพลิเคชันนี้เอาไว้แบบโปรโมทเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ใน TikTok
จริงๆก็เห็นเหมือนกันครับแล้วก็รับรู้เหมือนกันแต่ว่า ก็ เราก็
มันมีผลกระทบกับตัวเราบ้างไหมอ่ะผลกระทบกับเราบ้างไหม
ทำอะไรไม่ได้เนาะ
อะไรนะ
เรามันมีผลกระทบกับเราบ้างไหม
กระทบไหมลูกกับการโปรโมทเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็คิดว่า กระทบไหม
แต่ถามไม่
กระทบไหมก็ไม่ขนาดนั้นครับ
เออ
ใช่เพราะว่าแฟนๆก็ยังเปิดฟังอยู่แล้วผมก็ยังได้แบบยังได้ร้องให้แฟนๆฟังอยู่ด้วยแฟนๆก็มีขอไปตาม
อ่า
วิทยุคลื่นวิทยุ
คลื่น
อ่า
ต่างๆใช่
ก็คือช่วงนี้ก็คือใช้ช่องทางอื่นไปก่อนในการฟังโปรโมท
ใช่ ใช่ก็คงต้องใช้ช่องทางอื่นรองไปก่อน
อ่าโอเค
อ่า โอเคขอบคุณค่ะ
ครับอะไรนะ ถามให้ไปแล้วไง
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป
อ๋อตาย
ทำอะไร
ไปไหนจะพาไปไหนจะพานุ
อ่ะกล้องนี้กล้อง
ตรง
นิวไปไหน
นี้กล้องนี้
นู้นลูกก่อน
คู่กันนิดนึงนะคะ
คิดได้แล้วเลยวันโลก
วาเลนไทน์นิดนึงอ่ะเร็วเฮีย
วาเลนไทน์หวานหวานหน่อยหวานหวาน
หนึ่งหวานหวาน
ได้ทางมา
เออ
ตั้งกัน
หนูเฮียจ๋าน้องหนูนะต้องนะ หนู แนวตั้งด้วยนะจ๊ะแนวตั้งนะ มีรีเฟซนะจ๊ะเจ๊จ้าได้จ้าเอาได้
ลิช ตรงไหนครับ
อานนท์เสร็จยัง
วาเลนไทน์ค่ะ
ถ่ายรูปยาวๆก่อนแป๊บนึง
เฮียหนูกล้องนี้นะ
ลืมเร็วนะ
ลืม
เร็วๆ
ไม่ผมกูจะฟื้นกลับมาไหม
วิดีโอค่ะวิดีโอค่ะอันนี้คือวิดีโอค่ะ
ลูกอะฮะน่ารัก
นี่วิดีโอ
เบบี
นะ วิดีโอวาเลนไทน์นะจ๊ะ
วาเลนไทน์อยากบอกรักใคร วาเลนไทน์อยากบอกรักใคร
อยากบอกรักพี่ๆสื่อทุกคนนะครับ
ปากหวานนะ
เจอเธอตอบเลยเนี่ย
เอามองกลางอ่ะทุกคนมองกลาง
อ่ะฝั่งนี้หน่อยค่ะ
กลางมองกลาง
อ่ะมองกลาง
มองกลางก่อน
อันนี้บอกเฮียโอ๊ย
อาซีนุนิวหัวใจคู่หัวใจคู่
หัวใจคู่หน่อยหนึ่งสองสามหัวใจคู่เลยลูก
อาซีนุนิวหัวใจคู่อย่างนี้นี่อย่างนี้
เอาประกบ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 
เออ
จบ
รอบเลยลูกไฮโดรลิกไฮโดรลิก
เออใจคู่หัวใจคู่
ไฮดรอลิก
ฝั่งนี้ยังไม่ได้
เอาขอแบบนี้กล้องนี้หน่อยจ้า
กลับมากลับมาลูกกลับมากลับมากล้องนี้หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง
อ่ะกล้องนี้นะจ้ากล้องนี้นะ
นั่นไงนั่นไงนี่แหละนี่แหละ
โอเค
นี่แหละที่ต้องการ เออ นั่นไงนั่นไง
เอออ่ะแล้วก็ อย่างนี้ลูก
งานแต่งแล้วเนี่ย
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
นี่แหละนี่แหละ
สลังเฮเอาชิดเอาชิดกันชิดกันสิลูก
ชิดกันหน่อยเอามือเอื้อมหน่อยค่ะ
มันยังไม่เป็นหัวใจตอนนี้
มันติดสูตร
ใช่
นั่นแหละ
เออเหมือนเต้น
แต่อ๋อแขนเสื้อไม่ได้
หัวใจคล้องแขนหัวใจคล้องแขน
เสื้อหลังเสื้อหลังพอละ
เสื้อมาหลัง
โอเคนี่แหละนี่แหละ
มันต้องความรัก
อ่ะกล้องนี้ใช่ไหมครับโอเค
เอากล้องกลางกล้องกลางลูก
ไม่ได้เลยนี่หนูกล้องนี้ อะไรนะ
อ่ะ
แต่ทำไม
ส่งพลังความรักไป
ซี-นุนิวครับตรงนี้หน่อยค่ะ พี่ซี
เออ
ตรงนี้หน่อยครับ
นี่แหละนะคุณผู้ชมอยากได้กันเลย
ไอเดี๋ยวน้องไปรอพี่เต้น
เออใจมันเต้นตึกตักตึกตัก เธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะนี่ ไงล่ะ
พี่พีเต้นได้ยัง
เต้นเป๊ะมากค่ะน้องนิว
ไม่ต้องแซวแล้วนะ
ฉันเต้นจนนุนิวอึ้งเลยนะ
เอ๊ะยังไงนะ
เหมือนมากเหรอ
เดียวกันนะ
เออ
ตรงนี้หน่อย
ไม่รู้หรอ
ฝั่งนี้หน่อยครับ ซี-นุนิวฝั่งนี้หน่อย
ความลูก
โอเปร่าแล้วนะเรียกเหมือนโอเปร่าแล้ว พ่อหนุ่ม หัวใจสิพี่ซีหัวใจเลย
อะไรนะ
ซี ซีนี่แนวกล้องนี้หน่อยจ้า กล้อง
นาทีแล้ว
หนึ่ง
เรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยค่ะ แกไม่ได้ถ่าย
เรียบร้อยไป
อ่ะเด็ก
แกส่งรูปให้ด้วย
ขอบคุณนะคะ
ได้ ขอบคุณค่ะหนูไปทำหน้าแล้วลูก
ๆซีนุนิว
ซี-นุนิว
ซีพี่นุนิว
ซี-นุนิวพี่ขอกล้องนี้แป๊บนึง
พี่อ่ะขอกล้องนี้ให้เขาหน่อย
เร็วเร็ว
สวัสดีแฟนๆดีนายเอนเตอร์เทนลูกพูดไป
เขาจะไอ้เตะเขาชื่อเยอะ
ขอบคุณ
ปีนายเทลูก
อ่ะลูก
เรียบร้
มากล้องนี้เด็ก
อย อ่ะเด็กๆไป
ฝากเลยนะ
ๆอ่ะ4 3 2ไปสวัสดี
ครับสวัสดีแฟนๆชาว
เป็นไงบ้างปีนี้มีอะไรให้เราติดตามต่อ
ทำนี่เดี๋ยวแดนส่งให้เดี๋ยวพี่ส่งให้
รายการ
เร็วนี้ครับ
อะไรนะ
มี Survivor นะครับ ผลงานต่างๆติดตามได้เลย
แล้วรายการแล้ว ซี-นุนิวล่ะ
ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมี Special Single ครับที่ร้องกับพี่มิ้นครับรวมถึงพี่พอลกีนครับยังไงก็ฝากรอติดตามนะครับแล้วก็ฝากโซโล่นะ